โกอินเตอร์ไกลถึงประเทศจีนร่วมงานนาน 2 ปีนะคะ มีผลงานภาพยนตร์มากว่า 10 เรื่อง สำหรับแบงค์ ปวริศค่ะ ถูกผลกระทบจากพิษโควิดโดนแคนเซิลงานหมดเสียดายโอกาส ล่าสุดนะคะ เจ้าตัวก็เผยสนุกกับการทำงานที่จีนได้ร่วมงานกับนักแสดงชื่อดัง โดยในช่วงโควิดเนี่ยก็มี plan อยู่หลายเรื่อง แต่ก็ต้องแคนเซิลหมดเลย แนวโน้มกลับไปทำงานต่อก็ยังคุยกันอยู่ เพราะดีลกันลำบาก การทำงานก็มีอุปสรรคในเรื่องภาษาในการสื่อสารบ้าง แต่ก็รู้สึกสนุกดี หลังจากนี้จะกลับไปจีน แต่ก็ต้องรอดูสถานการณ์อีกครั้งว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ
เคยไปอยู่นานที่สุดแบบ เดือนนึงแล้วก็กลับมาเดือนนึง
ใช่ครับกลับมาครับ แต่ส่วนใหญ่จะ ไปทำหนังจีนอยู่2 ปีได้ครับผมครับแล้วก็เกี่ยวกับของไทยก็เพิ่งมาทำส่วนใหญ่จะเป็นหนังครับแต่ว่าเป็นหนังแอคชั่นอย่างเดียวครับเป็นหนังบู๊ก็ อันนั้นก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งก็คือจะเป็นแนวดราม่าแอคชั่นก็คือจะแบบว่า มีแต่บู๊อย่างเดียวแต่ว่าก็ดีใจเพราะว่าได้ร่วมงานกับ เหมือนกับ ดาราที่แบบ เราชื่นชมตั้งแต่เด็กก็แบบว่าโอเคจริงๆครับผมอยาก กลับไปทำงานที่นู่นที่จีน ถ้าเผื่อมันเปิดประเทศได้หรือว่าสามารถเรื่องใช่ครับก็คือมันยังมี
อยากไปเคลียร์งานที่จีน
อีกหลายโปรเจกต์ที่ชอบอะไรเงี้ยเพราะว่ามันส่วนใหญ่ที่นู่นก็คือจะเป็นหนังแอคชั่นก็ได้เล่นกับ ติงลี่อะไรเงี้ยฮะก็สนุกดีที่เล่นกับหยวนเปียวกับติงลี่กับโจไห่เมยประมาณ 10 กว่าเรื่องครับ10
จีนค่อนข้างเยอะเลยเนาะ
10 10 11 12 เรื่องได้ฮะ
แสดงว่าอย่างนี้เราใช้ชีวิตที่จีนค่อนข้างเยอะเหมือนกันไหมคะพี่แบงค์
ครับก็ส่วนใหญ่ไปกลับครับไปแล้วก็กลับแล้วก็ไปใหม่อะไรเงี้ยฮะครับผม
กับการร่วมงานมันแตกต่างกับที่ไทยเยอะไหมคะมันยากง่ายยังไงบ้างพี่แบงค์
ก็ผมว่ามัน ยากยากเลยเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องของการสื่อสารแหละสำคัญที่สุดอะไรเงี้ยครับผมก็การสื่อสารก็จะแบบว่า เวลาร่วมงานกันถ่ายกันอย่างเงี้ยคือ dialogue ที่ต่อกันอย่างเงี้ยครับคือผมพูดไทย แล้ว
เขาพูดจีน
คนที่ร่วมด้วยพูดจีนแล้วผมก็ต้องมาต่อเป็นไทยอะไรเงี้ยก็คือเราต้องทำการบ้านอีกแบบหนึ่งก็คือเราต้องรู้ ว่าซีนนั้นซีนอะไรปุ๊บแล้วบางครั้งเราก็อาจจะพูดสวนเกินไปโดยที่เราคิดว่าจบแล้วแต่ว่าภาษาเพราะเราฟังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยฮะมันก็ยากแต่ว่าก็สนุกดีครับปรับตัวแต่ละเรื่องดีกว่าครับเพราะว่าเราก็ต้อง
แต่เขายังไม่จบ
พึ่งทางเขาด้วยทางนักแสดงจีนด้วยก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าเรายังต้องไปต่อไปเรื่อยๆแบบมันไม่มีคำว่าสำเร็จอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าอาจจะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ไปมากกว่าครับผมครับ
มีอะไรอยากฝากบอกแฟนๆทั้งไทยและจีนที่คอยสนับสนุนพี่แบงค์บ้างไหมคะ
อ๋อครับผมก็อยากให้ ฝากติดตามผลงานแล้วกันครับผมก็คือจะตั้งใจทำผลงานดีๆออกมาให้เรื่อยๆนะครับผม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ